นางขุชชุตตรา เพราะผลกรรมทำท่าล้อเลียนพระปัจเจกพุทธเจ้า ต้องเกิดมาเป็นสาวพิการหลังค่อม ครั้นเมื่อได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดา ก็ได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้แสดงธรรม
นางขุชชุตตรา เป็นลูกสาวของหญิงแม่นมในเรือนโฆสกเศรษฐีในกรุงโกสัมพี เป็นหญิงพิการหลังค่อม ต่อมาเมื่อโฆสกเศรษฐีได้ยกนางสามาวดีผู้เป็นหญิงกำพร้าให้อยู่ในฐานะเป็นธิดาของตนแล้ว ได้มอบหญิงห้าร้อยคนให้เป็นบริวารของนางอีกด้วย และนางขุชชุตตราก็ได้เป็นบริวารของนางด้วยเช่นกัน เมื่อนางสามาวดีได้รับการอภิเษกเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งเมืองโกสัมพี หญิงบริวารทั้งหมดก็ติดตามเข้าไปรับใช้นางในพระราชนิเวศด้วย และพระเจ้าอุเทนได้พระราชทานทรัพย์แปดกหาปณะแก่นางขุชชุตตรา เพื่อจัดซื้อดอกไม้ให้แก่นางสามาวดีทุกวัน
โคศกเศรษฐีสร้างวัดถวาย ในกรุงโกสัมพีนั้นมีเศรษฐีสามคน คือโคศกเศรษฐี กุกกุฏเศรษฐี และปาวาริกาเศรษฐี ทั้งสามท่านนี้เป็นสหายกัน ต่างก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ฟังพระธรรมเทศนาจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกัน และได้สร้างวัดขึ้นท่านละหนึ่งวัด โดยของโคศกเศรษฐี ชื่อว่าโคสิตาราม ของกุกกุฏเศรษฐี ชื่อว่ากุกกุตตาราม และของปาวาริการาม เศรษฐีทั้งสามท่านนี้มีคนรับใช้ชื่อนายสุมนะ เป็นผู้จัดการตกแต่งสวนดอกไม้ เนื่องจากเขามีความฉลาด ความสามารถในด้านนี้ จึงได้ชื่อว่า สุมนะมาลาการ แม้นางขุชุตราก็มาซื้อดอกไม้จากนายสุมนะนี้ทุกวัน ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาค เสด็จมายังเมืองโกสัมพี โดยมีพระอานนทเถระเป็นปัจฉาสมณะตามเสด็จมาด้วย พระพุทธองค์ประทับณอารามของเศรษฐีทั้งสามท่าน และเสด็จเข้าไปเสวยภัตตาหารที่บ้านของเศรษฐีทั้งสามท่านนั้น โดยผลัดเปลี่ยนไปตามวาระ ตามที่ท่านเศรษฐีได้กราบทูลอาราธนา วันหนึ่ง นายสุมนะขอโอกาสแก่ท่านเศรษฐีเพื่อกราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดา เสด็จไปเสวยภัตตาหารที่บ้านของตน เมื่อเศรษฐีอนุญาตให้สมประสงค์แล้ว จึงจัดการตกแต่ง เสนาสนะ และภัตตาหาร ขณะที่เขากำลังจัดเตรียมการอยู่นั้น นางขุชชุตตราก็มาถึง นายสุมนะกล่าวกับเธอว่า วันนี้ขอให้รออยู่ก่อน เพราะตนได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดามาเสวยภัตตาหารที่บ้าน และขอให้นางช่วยเหลือในการจัดภัตตาหารด้วย เมื่อเสร็จแล้วจึงค่อยรับดอกไม้ไป ซึ่งนางขุชชุตราก็ตอบรับด้วยความยินดี เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนา อนุโมทนา นางขุชชุตราก็ได้มีโอกาสฟังธรรมเทศนานี้ด้วย นางส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนา เมื่อจบลงก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ตามปกติในวันอื่นๆที่แล้วมา นางขุชชุตราจะซื้อดอกไม้เพียงสี่กหาปณะและเก็บเอาไว้เองสี่กหาปณะ แต่วันนี้นางซื้อดอกไม้ทั้งแปดกหาปณะ นางสาวมาวดีเห็นว่าวันนี้ได้ดอกไม้มากกว่าทุกๆวัน จึงถามนางขุชชุตราขึ้นว่าทำไมวันนี้จึงได้ดอกไม้มากกว่าปกติ นางขุชชุตราได้บอกตามความเป็นจริงว่า เมื่อก่อนนั้นได้ยักยอกเงินไว้เพื่อตนเองครึ่งหนึ่ง แต่วันนี้หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา จนบรรลุอมตะธรรมแล้ว เห็นว่าการกระทำอย่างนั้นไม่ควร จึงได้ซื้อดอกไม้ทั้งแปดกหาปณะ นางสาวมาวดีเมื่อทราบความโดยตลอดแล้ว ก็มิได้ว่ากล่าวติเตือนต่อนางขุชชุตราแต่ประการใด กลับขอให้นางได้แสดงธรรมที่ได้ฟังมาจากพระบรมศาสดา ให้ตนและบริวารอื่นๆได้ฟังบ้าง ซึ่งนางขุชชุตราก็ตอบรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ขอโอกาสอาบน้ำชำระร่างกาย และประดับตกแต่งร่างกายพอสมควรแก่ฐานะ แล้วนั่งบนอาสนะที่สูงกว่า หญิงทั้งปวง แสดงธรรมไปโดยลำดับตามที่ตนได้ฟังมาจากพระบรมศาสดา เมื่อจบลงแล้ว หญิงเหล่านั้นทั้งหมดมี นางสาวมาวดี เป็นหัวหน้าก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันพร้อมๆกัน หลังจากนั้น นางขุชชุตราได้รับการยกฐานะจากการเป็นทาสี คอยรับใช้นางสาวมาวดี ให้ดำรงอยู่ในฐานะมารดา และอาจารย์ของนางสาวมาวดี และหญิงบริวารเหล่านั้น มีหน้าที่ไปรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา แล้วนำมาแสดงให้นางสามาวดีกับบริวารฟัง นางขุชชุตรากระทำดังนั้น จนนางเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในพระไตรปิฎก บุพกรรมล้อเลียนพระ สมัยหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามพระบรมศาสดาว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะกรรมอะไร นางขุชุตราจึงเป็นหญิงหลังค่อมพระเจ้าข้า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตชาติ พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เป็นผู้มีสภาพร่างกายเป็นคนค่อมนิดหน่อย มาฉันภัตตาหารในราชสำนักเป็นประจำ นางกุมาริกานางหนึ่ง แสดงอาการเป็นคนค่อมล้อเลียนแบบพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยความคึกคะนองต่อหน้าเพื่อนกุมาริกาทั้งหลาย เพราะกรรมนั้นจึงส่งผลให้เธอเป็นคนค่อมในอัตภาพนี้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะกรรมอะไร นางขุชุตราจึงเป็นนางทาสีของบุคคลอื่น พระเจ้าข้า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตครั้งที่พระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ นางได้เกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองพาราณสี มีภิกษุณีผู้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง ซึ่งมีความคุ้นเคยกับตระกูลของนางมาเยี่ยมเยือนที่บ้าน ขณะนั้นนางกำลังแต่งตัวอยู่ ได้ออกปากขอให้พระเถรีช่วยหยิบกระเช้าเครื่องประดับส่งให้ พระเถรีนั้นคิดว่า ถ้าเราไม่หยิบส่งให้ นางก็จะโกรธอาฆาตเรา เพราะกรรมนี้เมื่อนางตายไปแล้วจะไปเกิดในนรก แต่ถ้าเราหยิบส่งให้นางก็จะเกิดเป็นหญิงรับใช้คนอื่น เพราะกรรมที่ใช้พระอรหันต์ นางภิกษุณีจึงเลือกกรรมสถานเบาเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ต่อนาง จึงได้หยิบกระเช้าส่งให้ เพราะกรรมนี้นางจึงเกิดเป็นหญิงรับใช้บุคคลอื่น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะกรรมอะไร นางขุชชุตราจึงมีปัญญามาก แล้วบรรลุพระโสดาปัตติผล
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตชาติครั้งเดียวกันนั้น พระราชาได้ถวายข้าวป่ายาตที่ยังร้อนอยู่ลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า นางเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าต้องเปลี่ยนมือถือบาตรกลับไปกลับมาด้วยความร้อน นางจึงถอดกำไลที่ทำด้วยงาจากข้อมือแปดอัน ถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้าใช้สำหรับรองมือกันความร้อนด้วย ด้วยผลแห่งกรรมที่นางถวายกำไลข้อมือ และกรรมที่ช่วยบำรุงอุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้าครั้งนั้น ทำให้นางมีปัญญามาก และได้บรรลุพระโสดาปัตติผล
เพราะความที่นางขุชชุตตราเป็นผู้มีปัญญามาก สามารถแสดงธรรมได้อย่างไพเราะลึกซึ้งดีกว่า อุบาสิกาคนอื่นๆ เพราะบรมศาสดาจึงทรงยกย่องนางในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้แสดงธรรม